เวลามอบหมายงานให้ หลายคนนะคะจะแบบ ติด อยู่กับโทรศัพท์แล้วก็จะลืมหน้าที่ของตัวเองไม่ทำหน้าที่ของตัวเองเราก็เลยคิดว่า คุณลักษณะตัวนี้แหละในทุกวันนี้ที่ควรจะมีในเด็กทุกวันนี้อันดับหนึ่งเลยคือความรับผิดชอบใฝ่รู้ใฝ่เรียน
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อการศึกษาในยุคที่โลกกำลังรวนและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม อากาศ การใช้ชีวิต และรวมถึงจิตใจ มันไม่ใช่แค่เรื่องการเปิดโอกาสให้เด็กทุกคนได้เรียนอย่างเท่าเทียมกันเท่านั้น แต่หากรวมถึงการปลูกและบ่มเพาะประสบการณ์ชีวิต และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้เด็กๆ สามารถอยู่ได้อย่างมั่นคงและปลอดภัย โดยเฉพาะโรงเรียนที่อยู่ตามชายขอบของประเทศไทย ครูคลับ คลับของคุณครูวันนี้ช่วยมาดูการจัดการศึกษาที่เน้นการปลูกประสบการณ์ชีวิตให้กับเด็กๆ ในโรงเรียนชุมชนบ้านโนนแดง อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งในโรงเรียน Connex ED ภายใต้การดูแลของกลุ่มทรู ให้อยู่รอด พึ่งพาตนเองได้อย่างปลอดภัย ในโลกที่กำลังพิวัตรอย่างรวดเร็ว ในตอนจัดการเรียนรู้อย่างไรให้เด็กเกิดทักษะชีวิตครับ
แต่เรานี่มันอยู่ชายแดนขอให้ลูกหลานเข้ามาเรียนหนังสือมาโรงเรียนแล้วก็สะอาดกลับไปหัวไม่แตกมีความปลอดภัยและก็อ่านหนังสือเป็นพื้นฐานได้ เราก็อยากจะการศึกษาให้นักเรียนเป็นคนที่พึ่งตนเองได้ เป็นประชาชนที่ดี ผู้ที่จะให้ทำให้นักเรียนประสบความสำเร็จได้ก็คือ คุณครูและก็ผู้ปกครองนักเรียน ก็คือในชุมชนช่วยกันไอ้คนที่ช่วยตนเองไม่ได้จะทำยังไง เราน่าจะมองเห็นทางอื่นที่ช่วยตนเองยังไงที่จะทำให้อยู่ในสังคมได้ แม้เรียนหนังสือไม่เก่งแต่ว่ามีคุณธรรม มีสิ่งที่ดีอยู่ในตัว ช่วยเหลือสังคม แล้วสิ่งที่จะพัฒนาอีกอย่างหนึ่งก็คือในเมื่อเราสอนแล้วเราก็อยากจะรู้ว่าเขาทำได้ไหมก็หางานสักอย่างหนึ่งให้สิ่งที่เราทำของเราก็จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับอาชีพเข้าไปเป็นการศึกษาแต่ว่าถ้าโตขึ้นเขาทำจริงๆส่วนตัวของเขาอาจจะเป็นอาชีพของเขาต่อไปได้อย่างเช่นเราเริ่มเลี้ยงไก่ก็ได้รับการอุดหนุนช่วยเหลือจาก CPF เขาจะรู้ตั้งแต่เริ่มต้น จนจบแล้วก็ทำรุ่นต่อไปอีกเกิดการพัฒนา
คราวนี้เรามาดูในแต่ละกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านการจำลองให้เด็กๆ ได้ทำงานเสมือนจริง เรียนรู้การแก้ปัญหา ฝึกความอดทน จนเกิดประสบการณ์อะไรกันบ้างครับ
เวลา 8:30 น.มาเกี่ยอาหารให้ไก่ครับ ถ้าไม่มาให้อาหารมันจะหิวครับ เก็บหนึ่งครั้งครับ เวลา 15 นาฬิกาตรงครับ เก็บไปทำอาหารหรือเอาขายได้ครับ บางทีคนแบบข้างนอกเขามาส่งลูก เขาก็มาซื้อได้ครับ
ผมเลี้ยงแล้วไปชุดหนึ่งครับ
เหรอ
ครับ
ชุดนั้นหายไปไหนอะครับ
กิน กิน ครับ ให้โรงอาหารทำอาหาร ให้ น้องๆพี่ๆกินครับ
ก็มีบางบ้านนะคะที่เขาเลี้ยงมาก่อนเราอีก เด็กบางคนเขามาให้คำแนะนำเราอีกนะคะเขาบอกว่าบ้านเขามีพ่อเขาเลี้ยงเขาก็ยังบอกเลยว่าพ่อทำอย่างนั้นแม่ทำอย่างนี้นะคะเราก็ได้ความรู้กับเขาเหมือนกันพอได้ผลผลิตก็เก็บส่งโรงครัวบ้างขายให้คณะครูในโรงเรียนบ้างอย่างน้อยเขาก็มีส่วนร่วม ได้มีส่วนร่วมได้ลงมือทำนะคะ ทุกกิจกรรมมีนักเรียนมีส่วนร่วมนะคะคุณลักษณะนะคะที่คิดว่าเด็กได้รับเต็มๆเลยความรับผิดชอบเรื่องนี้เรื่องสำคัญเพราะว่าในการเลี้ยงสัตว์สัตว์เขาตื่นเช้าขึ้นมาก็เหมือนคนที่จะต้องกินถ้ามาสายหน่อยสัตว์ก็เกิดอาการกระวนกระวายละเขาหิวนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นอาหารเด็กเขาจะต้องมีความรับผิดชอบที่จะต้องมาให้ทันเวลาที่จะต้องเลี้ยงและ จะต้องมาอย่างสม่ำเสมอความอดทนเพราะว่าในการเลี้ยงนี่เหนื่อยนะคะถือว่าเป็นงานหนักนะคะเพราะว่าไหนจะต้องเรียนและไหนจะต้องปลีกตัวมาแล้วก็อย่างอื่นนะคะที่จะมา เสริมเขาก็คือในเรื่องของความพอเพียงเขาได้เรียนรู้ใช่ไหมคะ แบบนี้นะ สภาพบ้านเรานะคะการมีชีวิตอยู่การเลี้ยงชีพใช่ไหมคะอาชีพของเราเขาก็ได้เรียนรู้จากตรงนี้นะคะเขาก็ยังหลายคนก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเขาได้ความรู้เขาจะไป เลี้ยงที่บ้านของเขาด้วย
ที่เห็นได้ง่ายก็คือเรื่องของสหกรณ์เพราะว่าสหกรณ์นี้เป็นการรวมกลุ่มกันเพื่อแก้ปัญหา อย่างที่นี่ก็ให้เรียนรู้เรื่องวิชาสหกรณ์มันก็แทรกอยู่ในวิชา สังคมศึกษาเรื่องเศรษฐศาสตร์ แล้วก็เพื่อ ประมาณ10 ชั่วโมง จะได้รู้ว่าสหกรณ์มีประโยชน์อย่างไร เริ่มต้นอย่างไรทำอย่างไร สุดท้ายแล้วก็ สมาชิก ได้ผลประโยชน์มีคุณธรรมติดตัวอะไรต่างๆบ้าง เมื่อสอนเสร็จแล้วก็ให้เขาลงมือปฏิบัติ ก็มีคณะทำงาน
ส่วนมากจะอาศัยในเรื่องของการบูรณาการแต่ถ้าเป็นมัธยมเนี่ยก็จะลงในชั่วโมงที่เป็นวิชาการงานนะคะคุณครูแล้วเขาก็จะมีรายวิชาเพิ่มเติม
ได้เรียนรู้รู้จักการทำงาน การลงทุน ความซื่อสัตย์ค่ะ แล้วก็แบบว่า เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ค่ะ
เรียนรู้เรื่องการ ขายของค่ะ แล้วก็ช่วยให้หนูคิดเลขเก่งขึ้นบ้างค่ะ
ฝากเพื่อให้เด็กในรู้จักเก็บออมค่ะ สอนฝึกอาชีพค่ะ สอนให้เราเป็นคนซื่อสัตย์ค่ะ
หนูว่าดีตรงที่ เราเกิดเหตุจำเป็นหรือว่ามีปัญหาเข้ามา แบบฉุกเฉินค่ะ เราก็สามารถเบิกถอนไปใช้จ่ายได้ คิดทบทวนว่าจำเป็นไหมหรือว่าต้องการตอนนี้หรือว่า เราจำเป็นที่จะต้องซื้อหรือเปล่า มีประโยชน์กับเรามากแค่ไหนค่ะ การเป็นพนักงานของธนาคารทำให้เรามีความซื่อสัตย์แล้วก็มีคุณธรรมในตัวเองด้วยค่ะทำงานในวันข้างหน้านะคะ ก็จะเป็น ที่ยอมรับในสังคมค่ะ แล้วก็เป็นคนดีของสังคม
การที่เด็กของเราจะเติบโตนะคะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ นอกจากทางโรงเรียนนอกจากคุณครูที่จะต้องคอยที่จะต้องส่งเสริมสนับสนุนจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพให้เขา ปลูกฝังให้เขาเป็นคนที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ให้เขาเป็นคนเก่ง เป็นคนดีมีคุณธรรมพร้อมที่จะก้าวสู่สังคมได้อย่างมีความสุข
นอกเหนือจากประสบการณ์วิชาชีพที่ให้เด็กๆได้เรียนรู้และฝึกตนเองแล้ว การเปิดพื้นที่และเวทีให้เด็กๆได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ก็เป็นการพัฒนาศักยภาพและบ่มเพาะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้กับพวกเขาได้เช่นกันครับ
ในการสอนของผมเนี่ยผมจะแบ่งเด็กออกเป็น3กลุ่ม นะครับกลุ่มแรกเนี่ยก็คือกลุ่มที่เขา ตั้งใจนะครับคือเขาพร้อมที่จะรับทุกอย่างที่คุณครูสอนให้กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่เขาจะทำในสิ่งที่เขาชอบอย่างเดียวแล้วก็กลุ่มที่3นี่คือไม่สนใจอะไรเลยนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการสอนเพราะเวลาคุณครูมอบหมายงานคุณครูสอนอะไรไปเนี่ยเขาจะทำทุกอย่าง พอมากลุ่มที่2ปั๊บกลุ่มที่เขาชอบนะครับเขาจะทำในสิ่งที่ชอบทีนี้ บางคนเขาไม่ได้ชอบศิลปะนะครับเขาชอบอย่างอื่นคือเจอวิชาศิลปะอะไรเลยเนี่ยคือเขาจะ แทบจะเบือนหน้าหนีทีนี้คือครูก็ต้องหาวิธีนะครับโดยวิธีของผมเนี่ย คือผมไม่ได้ต้องการว่าจะให้เขาเนี่ย ทำให้เขาวาดรูปเป็นให้เขาทำได้ทุกอย่างแต่ผมจะพยายามถามเขาว่าเขาชอบอะไรสมมุติเด็กคนนี้ชอบเล่นเกม ไหนเธอชอบตัวละครอะไร มันเป็นยังไงตัวนี้ไหนลองวาดให้ครูดูหน่อยคือพยายามให้เขา ทำในสิ่งที่เขาชอบ ชอบเกมก็ลองให้เขาวาดรูปตัวละครที่เขาชอบดูนะครับชอบรถก็ลองให้เขาวาด รถออกมาดูนะครับคือเราไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะวาดรูปเป็นวาดรูปเก่งแต่ขอให้แค่ในชั่วโมงนั้นเนี่ยเขาได้ทำนะครับเขาได้ทำงานที่เราได้มอบหมายอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยเขาจะวาดรูปไม่ได้แต่เขาก็ได้ทำนะครับในสิ่งที่เขาชอบส่วน กลุ่มที่3นะครับกลุ่มที่เขาไม่สนใจอะไรเลยกลุ่มนี้นี่คือต้องคุมเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ ก่อกวนนะครับก่อกวนเพื่อนในห้องทำให้เพื่อนในห้องเสียสมาธิกลุ่มนี้นี่คือ บางทีต้องใช้วิธีการบังคับด้วยนะครับใช้วิธีการบังคับด้วยเพราะบางทีเราจัดกิจกรรมสร้างสรรค์อะไรไปเนี่ยบางทีเขาไม่ได้สนใจอะไรกับเราเลยนะครับคือครูก็ต้องควบคุมโดยการบางทีต้องบังคับเอากลุ่มนี้แหละมานั่งจับกลุ่มกันเลยแล้วครูนั่งคุมนะครับนั่งคุมแล้วพาเขาทำถ้ามีครูนั่งคุมเลยเนี่ยเขาจะทำนะครับแล้วพาเขาทำว่าตรงนี้ต้องทำอย่างนี้นะตรงนี้ต้องทำอย่างนี้แบบนี้ถึงผลงานมันจะออกมา ตามสไตล์ของเขาตามแบบของเขาเราก็อย่างน้อยเขาก็ได้ทำ บางทีเด็กเนี่ย แต่ละช่วงเวลาช่วงเช้ากับช่วงบ่ายเนี่ยอารมณ์เขาก็จะแตกต่างกันเหมือนกันต่อให้เป็นคนคนเดียวกันนะครับช่วงบ่ายนี้จะหนักหน่อยเพราะว่าสมาธิเด็กค่อนข้างจะไม่มีแล้วนะครับครูก็ต้อง กระตุ้นต้อง สร้างสรรค์นิดนึงเพราะฉะนั้นเวลารวมเข้ามาในห้องนี้คือต้องพิเศษคือครูต้องดูทุกคนนะครับต้องเดินดูทุกคนเวลาทำอะไรเนี่ย สิ่งที่ครูจะให้พวกเราทำวันนี้ก็คือแม่พิมพ์ที่มาจากธรรมชาติลักษณะของแม่พิมพ์มันจะเกิดเป็นภาพขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อเราเอาสีไปทาลงบนแม่พิมพ์ซึ่งลักษณะของแม่พิมพ์เนี่ยมันก็จะมีพื้นผิวที่ ต่างระดับกัน ไอ้เรื่องถนนสายวัฒนธรรมเนี่ยเขาก็ให้โจทย์ผมมาว่าก็คืออยากให้เด็กเนี่ยไป ทำจิตอาสา ของชุมชนของวัดออกไปสู่ชุมชนอย่างนี้แล้วทีนี้ไอ้เรื่องของ ภาพเรื่องของการออกแบบเนี่ยเขาก็ให้ผมเนี่ยเป็นคนออกแบบนะครับในการออกแบบเนี่ยก็คือผมก็พยายามจะเน้นในเรื่องของเรียกว่าอะไรล่ะเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีที่มันมีอยู่ในชุมชนอยู่แล้วนะครับทีนี้เราก็ ให้เด็กลงไปแล้วทีนี้ พอพาเด็กไปวาดนะครับแน่นอนเด็กเขาไม่เคยทำ เด็กเขาไม่เคยทำไม่เคยจับพู่กันอะไรแบบนี้เพราะมันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเขาผมถามความสมัครใจไม่ได้บังคับเด็กนะครับบางคนนี่ที่จริงอยากไปเยอะกว่านั้นนะครับที่จริงอยากไปเยอะกว่านั้นแต่มันไปหลายคนไม่ได้เพราะว่าพื้นที่มันมีจำกัดนะครับก็เลยต้องคัดไปวันนี้คนนี้ไปวันนี้ให้คนนี้ไปวันนี้ก็ให้คนนี้ไปนะครับบางคนนี่คือเราไม่ได้บอกให้เขามาแต่เขารู้ว่าเราจะมาเขาก็มาช่วยนะครับเขาก็มาช่วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าประทับใจสำหรับผู้สอนอยู่นะครับ
นี่แหละเป็นตัวกลั่นกรองอย่างดีเลยนะคะแล้วพอเรา นำเสนอในจุดนี้เราถึงรู้ว่านะคะเด็กของเราเนี่ยมีความสนใจมีจิตอาสาเยอะเลยสนใจจริงๆมีเยอะมากนะคะค่อนข้างที่จะเยอะซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่เราจะคิดต่อยอดไปอีกนะคะว่าเราจะส่งเสริมเราจะให้เขาได้แสดงออกทางด้านศิลปะในรูปแบบไหนบ้างซึ่งก็คงจะมีรูปแบบที่หลากหลายไปอีกแต่ก่อนเนี่ยก็คือตรงนั้นจะเป็นชื่อวัดค่ะงานศิลปะเป็นตัวถ่ายทอดก็พอนี้ปุ๊บเนี่ยก็มาร่วมกันคิดก็คุยกับน้องเขาก่อนต้องงานนี้ต้องอาศัยมือศิลปะในเมื่อว่าถนนสายวัฒนธรรมเราจะถ่ายทอดอะไรที่เป็นวัฒนธรรมของเราน้องเขาก็รับโจทย์ไป ก็พากันไปหาท่านเจ้าอาวาสนะคะไป กราบเรียนท่านนะคะว่าโรงเรียนมีแนวคิดแบบนี้แบบนี้ อยากจะที่จะมา วาดรูปบนกำแพง ที่เป็นงานศิลปะ ที่ อยากจะนำเสนอไอเดีย ศิลปะที่จะมาวาดบนกำแพงนั้นอยากจะให้เป็นเรื่องราวของหมู่บ้านของเราท่านก็บอกว่าโอเคเลยสะดวกวันไหนก็มาได้เลยนะคะ น้องออกแบบนี้น้องก็จะพยายามออกแบบก็อย่างที่เห็นนะคะก็จะมีรูปภาพพระภิกษุสงฆ์นะคะมีเจดีย์ของท่านเจ้าอาวาสรูปเดิมนะคะที่ท่านได้มรณภาพไปแล้วแล้วก็มีรูปภาพของนักเรียน มานั่งตักบาตรนะคะซึ่ง แล้วก็แถวกำแพงแถวบริเวณทางเข้านะคะบรรยากาศทั่วๆไปเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศของวัดบ้านโนนแดงซึ่งเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของเรานะคะก็ถือว่านี่คือวัฒนธรรมของเราเป็นการสื่อนะคะเป็นการสื่อออกมาทางศิลปะ
ท้าทายมากครับเพราะว่าปกติแล้วเคยทำงานอะไรกำแพงแบบนี้คือต้องทำกับคนที่เขามีทักษะอยู่แล้วกับคนที่รู้ใจกับคนที่มีทักษะถึงจะทำด้วยกันได้แต่แบบนี้คือ ก็ท้าทายพอสมควรครับ
ช่วงวันหยุดแล้วก็เวลาว่างค่ะ ใครจะไปทาสีกับครูบ้าง
ตอนเลิกเรียนค่ะ ตอนจะประมาณบ่ายก็มาทำกับคุณครูแล้วค่ะ คุณครูร่างภาพไว้ให้แล้วก็พวกหนูก็ช่วยกันระบายค่ะ หนูช่วยตัดเส้นดอกไม้แล้วก็ระบายดอกไม้ ระบายกำแพงค่ะ
ประมาณเกือบ1 เดือนค่ะ รู้สึกดีค่ะ เพราะว่า ตัวเองชอบศิลปะอยู่แล้วค่ะ
ภาพที่เสร็จแล้วเนี่ยก็คือผมจะสื่อไปในทางที่ว่าการทำบุญนะครับการทำบุญตักบาตรในตอนเช้าเนี่ยซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมที่มีมาตั้งแต่โบราณนะครับแต่เด็กรุ่นใหม่เด็กสมัยใหม่เนี่ยแทบจะ ไม่เล็งเห็นความสำคัญของตรงนี้เลยนะครับบางคนนี่ไม่เคยเข้าวัดเลยด้วยซ้ำบางคนเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราวาดอะไรนะครับ เด็กบางคนก็เดินมาถามคุณครูวาดอะไรคะคุณครูทำอะไรก็เราก็ได้อธิบายให้เขาฟังไปนะครับมันก็เหมือนเป็นการบอกเขาไปในทางอ้อมนะครับว่ามันเป็นแบบนี้เราควรทำแบบนี้แบบนี้นะในชุมชนเรามีแบบนี้นะครับ ผมว่าดีนะมันเป็นการที่เราได้ไปทำอะไรแบบเพื่อส่วนรวมนะครับเป็นการ คือเดิมทีแล้วเนี่ยกำแพงวัดตรงนี้นะครับมันเก่าแล้วมันหลายปีแล้วนะครับคือเป็นคราบน้ำเป็นคราบอะไร ทีนี้พอผมได้รู้สึกว่าได้ไปทำแล้วมันเขามีการจะพัฒนาเพิ่มเติมเราก็เลยรู้ว่าเฮ้ยเราไปทำแบบนี้แล้วอย่างน้อยมันก็ช่วยให้มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นชาวบ้านเขาเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็มองว่าเอ้ยดีดีกว่าปล่อยว่างไว้เขาก็บอกอย่างนี้นะครับ บางคนก็เดินบอกว่าขอบคุณคุณครูมากนะครับที่มาทำอะไรแบบนี้
ช่วยสังคมให้สังคมน่าอยู่ค่ะ เพื่อบางคนอันนี้ก็จะไม่รู้วิธีการให้ชุมชนแล้วน่าอยู่ขึ้นค่ะ
ดีครับ เพราะว่าเขาจะได้ปลูกฝังเขามาเห็นเขากะสิคือ ชื่นชมในใจนะครับก็อยากเฮ็ดจังซี่ล่ะคือจังในหูปนะครับ ครับ ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่า คนรุ่นเก่าๆซุมื้อมันบ่ค่อยมีแนวนะครับ เพราะว่าไปเห็นคนคุกเข่านั่งใส่บาตรก็ภูมิใจครับเพราะผมเป็นผู้ใหญ่กับผู้เฒ่าก็ยังภูมิใจนั่นอยู่ครับ
ที่โรงเรียนก็พยายามทำอยู่แต่ถ้าไม่ทำเลยในเรื่องคุณธรรมการ ฝึกให้นักเรียนรู้ว่าสิ่งที่ควรสิ่งที่ไม่ควร ถ้าเราไม่ทำเลย ใครจะอยู่ใครจะไปก็ได้ก็แล้วแต่ใครจะมาโรงเรียนให้เราสอนก็ได้ ใครไม่มาก็แล้วแต่มันก็คง ไม่ได้ล่ะ สิ่งเหล่านี้มันต้องมีมันเป็นคล้ายกับเป็นขั้นตอนเป็นแนวปฏิบัติหรือเป็นระบบเป็นคือเริ่มตั้งแต่การพูดคุยกันให้เข้าใจว่าให้เข้าใจปัญหาและก็สิ่งที่เราต้องการ ว่าเราควรจะ ทำอย่างไรจึงจะไปสู่เป้าหมายสิ่งเหล่านั้นได้
ก็เพราะโรงเรียนก็คือสังคมย่อยอีกสังคมหนึ่งที่เด็กๆจะได้รับการบ่มเพาะและฝึกฝนทั้งความรู้ทักษะการใช้ชีวิตและเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ได้เป็นอย่างดีและนี่คือการเตรียมความพร้อมในการสร้างพลเมืองที่ดีที่ใช้ความรู้ความสามารถให้ถูกทางไปพัฒนาประเทศนั่นเองครับเราพอจะสรุปการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนชุมชนบ้านโนนแดงที่ปลูกความรู้เพิ่มทักษะชีวิตได้ดังนี้ครับ 1. โรงเรียนควรจัดกิจกรรมเสริมทักษะชีวิตหรือหลักสูตรเพิ่มเติมที่เรียกว่า Extra Curriculum บูรณาการเนื้อหาความรู้ในวิชาต่างๆเข้ากับกิจกรรมหรืองานที่เด็กต้องลงมือปฏิบัติและเรียนรู้ฝึกฝนและพัฒนาตนเองที่ไม่ใช่แค่ความรู้นะครับแต่รวมถึงทักษะชีวิตรอบด้านจนเกิดคุณลักษณะที่ดีมีคุณธรรมเช่นมีความรับผิดชอบมีวินัยใฝ่เรียนรู้อดออมซื่อสัตย์และพอเพียงเพราะคนที่เก่งและมีคุณธรรมจะนำความรู้ไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรนั่นเองครับ 2. จัดกระบวนการเรียนรู้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญให้ฝึกลงมือทำเป็นเจ้าของผลงานเกิดกระบวนการเรียนรู้และแก้ไขปัญหาที่กลายเป็นองค์ความรู้ที่คงทนสามารถนำไปใช้ในอาชีพได้จริง 3. ครูมีหน้าที่เป็นโค้ชหรือ Facilitator ที่กระตุ้นแนะนำส่งเสริมเป็นกำลังใจพร้อมเปิดโอกาสให้พวกเขาเกิดการเรียนรู้และแสดงบทบาทเพื่อดึงศักยภาพของตนเองออกมาให้มากที่สุดและเป็นการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้กับพวกเขาเมื่อออกไปเผชิญกับโลกภายนอก 4. สร้างกระบวนการการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วนโดยเฉพาะบ้านวัดโรงเรียนและชุมชนนั้นๆเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และเข้าถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อให้คนรุ่นหลังได้สืบสานภูมิปัญญาวัฒนธรรมอันดีงามของชุมชน 5. เปิดโอกาสและหาพื้นที่ให้ผู้เรียนได้ทำประโยชน์ต่อผู้อื่นหรือเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนผ่านการเรียนรู้หรือมอบหมายงานให้กับพวกเขาเช่นการช่วยทาสีกำแพงวัดการช่วยสอนการบ้านเพื่อนหรือการช่วยเหลือผู้ที่ด้อยกว่าซึ่งการเปิดโอกาสให้เด็กได้รู้จักการให้แบ่งปันเอื้อเฟื้อและมีจิตสาธารณะจะทำให้เขาเกิดความภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาทำเป็นการบ่มเพาะและปลูกคุณลักษณะที่ดีงามให้กับเด็กโดยที่ครูเองไม่ต้องสอนเลยครับและนี่ก็คือการจัดกระบวนการเรียนรู้ในโรงเรียนชุมชนบ้านโนนแดงที่ปลูกความรู้เพิ่มทักษะชีวิตให้เด็กผู้เรียนทำงานเป็นและเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ต่อเขาครับ ช่วง Upskill Reskill ห้องเรียนแบบไหนที่เรียกว่าห้องเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จะเป็นห้องเรียนที่เด็กสนุกหัวเราะมีความสุขใช่หรือไม่ หรือจะเป็นห้องเรียนที่เด็กทำแต่การทดลองอย่างเดียวหรือเปล่า หรือเป็นห้องเรียนที่เด็กสืบค้นแล้วทำงานกลุ่มใช่ไหม Upskill Reskill ชวนคุณครูมาเช็คห้องเรียนของตนเองว่า ห้องเรียนของเราเข้าเกณฑ์ห้องเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญหรือไม่ มี 5 checklist ดังนี้ครับ 1. ห้องเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนั้น ผู้เรียนต้องสร้างความรู้ด้วยตนเอง โดยมีกระบวนการแสวงหาข้อมูลเพื่อค้นหาคำตอบ เกิดการวิเคราะห์คิดตีความ สังเคราะห์ข้อมูลและสรุปผล 2. ห้องเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนั้น ควรให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน เรียนรู้และแลกเปลี่ยนข้อมูล ความคิดทัศนคติและประสบการณ์ ผลัดกันเป็นผู้ฟังและผู้พูดเกิดการสื่อสารกันทั้งสองฝ่าย 3. ห้องเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนั้น ควรให้ผู้เรียนมีบทบาทในการแสดงศักยภาพ และมีส่วนร่วมในการเรียนรู้มากที่สุด 4. ห้องเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนั้น ควรให้ผู้เรียนได้เรียนรู้กระบวนการที่เกิดขึ้นเป็นลำดับขั้นตอนควบคู่ไปกับผลของงาน 5. ห้องเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนั้น ควรให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ เช่น เกิดทักษะด้านการคิดวิเคราะห์ การสังเกตจดจำ ทักษะการทำงานร่วมกัน หรือทักษะประสบการณ์ชีวิตที่บ่มเพาะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ใช้ได้ในชีวิตจริง